ดีจริงๆ เข้าห้องน้ำทีไร ตามตลอด พันแข้งพันขาพี่บอยอ่ะ หืม แทบจะให้อุ้มไปด้วยเลยค่ะคุณผู้ชม <laughs> เปิดประตูเพราะว่าเราจะไม่ล็อกประตูห้องน้ำนะ เพราะมันเคยเกิดอุบัติเหตุล้มหัวฟาดพื้นไม่มีคนมาช่วยนะคะ นอนอยู่ในห้องน้ำนานเลยอืมอันนี้ค่ะ นอนอยู่ในห้องน้ำเป็นชั่วโมงเลือดไหลไม่มีเรียกใครใครก็เข้าห้องมาไม่ได้ ก็ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เคยล็อกประตูห้องน้ำเลยแมวมันก็เข้ามาเนี่ยอ่ะเลียขา <laughs> อืม อืม แล้วออกไปก่อนนะออกไปก่อนนะเดี๋ยวมาออกไปค่ะ อืมรู้ค่ะ เดี๋ยวตามออกไปนะ ไป ไปเดี๋ยวตามออกไปนะ <laughs> มาดื่มกาแฟด้วยกันไหม ดื่มกาแฟก่อน กาแฟครับไม่ใช่ขนม กาแฟครับไม่ใช่ขนม จุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บหน่อยครับจุ๊บจุ๊บหน่อย จุ๊บจุ๊บหน่อยมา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  มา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  อืม อืม อ่ะให้หอมคืนให้หอมคืนหอมคืน หอมคุณ หอมคุณอ่ะ หอมคุณหอมคุณก็ได้ พี่บอยชอบ เวลาเราเข้าห้องน้ำทุกครั้งพี่บอยจะไปเปิดประตูไปนั่งแต่คอเคลียร์ตลอด ตลอดเลย มาชงกาแฟให้มาม่ากินบ้างเลย เดี๋ยววันนี้มาชื่อหนมให้นะ โอ้ไม่ไหวแล้วเนี่ยพี่บอยอ้วนขึ้น โอ้ยโอ้ยพี่บอยอ้วนขึ้นมากๆเลย ที่ประจำนั่งเฝ้ามามะ <laughs> ลาละ ลาละชงเฟดีกว่าน้ำร้อนแล้ว น้ำร้อนนะฮะ หย่อเลยใครอะหย่อเลย ใครอะหย่อเลย ใครอะหย่อเลย หนังหนอมมันหนังมันนะ จุ๊บไอ้อ้วนกันต่อ ไอ้อ้วนวิ่งหนีมามาตรงนี้มาจุ๊บไอ้อ้วนกันต่อดีกว่า ดีไหม ฮะ ดีไหม วิ่งหนีมายังไงก็ไม่รอด จุ๊บกันก่อนชี มาจุ๊บกันก่อนนี่ก่อนอาบน้ำนี่ก่อนอาบน้ำนี่ พี่บอยโดนจุ๊บแล้วนะ เรายังไม่ได้โดนจุ๊บเลยนะ มาจุนเขามาไม่ไม่อาบน้ำดู ตีห้ามานั่งจุ๊บแมวกันครับ โอเค เบาๆก็ได้ ไม่เอาไม่ขี้บด ง่าย หัวฟูเลยค่ะเพิ่งตื่นนอนนะตีห้า ตีห้าลุกเข้าห้องน้ำนะคะ ชงกาแฟแล้วเดี๋ยวเราไปกินกาแฟกันดีกว่า มากินกาแฟกันดีกว่า กินกาแฟก็ตูดมือกินกาแฟด้วยไหม กินกาแฟด้วยไหม อ้าวไม่เอา จะเอาหนม จะเอาหนม เดี๋ยวก่อนจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บก่อนอีกพี่ดูอืม อืม ชื่นใจ